คดีน้องชมพู่จับโป๊ะลุงพลทำหลานเสียชีวิต สรยุทธ สุทัศนจินดา ไขทีละปมจับโป๊ะนายชัยพลวิภาลุงเขยน้องชมพู่ ยังคงต้องติดตามกันต่อยาวๆกับคดีน้องชมพู่หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาอายุสามขวบที่ล่าสุดคุณสรยุทธ สุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ออกมาไลฟ์สดวิเคราะห์คดีน้องชมพู่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวซึ่งเจ้าตัวย้ำว่าเป็นการติดตามข่าวนี้ในฐานะคดีอาชญากรรมคดีหนึ่งที่สลับซับซ้อนเท่านั้นไม่ใช่เป็นการพยายามขยายความเป็นเซเลบของลุงพลแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีนักข่าวช่องสามคนหนึ่งที่ได้ลงพื้นที่ติดตามข่าวนี้คดีนี้มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มีข่าวซึ่งเธอได้ออกมาเปิดเผยกับคุณสรยุทธถึงหลักฐาน ชิ้นหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้คือตำรวจพบว่า ในปากของน้องชมพู่ มีรอยช้ำเหมือนมีใครอุดปากเอาไว้ ตอนที่น้องหายตัวไปนั้นคาดว่าน้องอาจจะโดนเอามือปิดปากจนหมดสติ แต่ขณะนั้นน้องชมพู่ไม่ได้เสียชีวิตทีเดียวในทันทีทำให้ผู้ต้องหาเลยอาจจะตกใจ จึงนำร่างของน้องไปไว้ในกอไผ่ก่อนจากนั้นลุงพลจึงไปส่งพระแต่เรื่องนี้ไม่มีใครเห็นเป็นการคาดการณ์เพียงเท่านั้นอีกทั้งตอนนั้น ผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่าน้องชมพู่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ที่จริงน้องยังมีชีวิตอยู่แต่อาการก็ร่อแร่ไม่มีแรงเพราะก่อนหน้านี้น้องกินข้าวไข่เจียวไปหนึ่งคำและกินน้ำตามไปนิดหน่อยจากนั้นผู้ต้องหาก็อุ้มน้องไปที่ภูเหล็กไฟเพื่ออำพรางร่าง ด้วยการถอดเสื้อผ้าถอดรองเท้าเอาไปวางไว้กระจายกระจายกัน พิรุธในเรื่องนี้คือน้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้ และหากพยายามถอดเองก็ต้องพันกันแต่เสื้อผ้าที่ถูกถอดออกมาและรองเท้าที่วางเอาไว้มันดูเรียบร้อยเกินไปที่เด็กสามขวบจะทำได้ หลังจากที่ลุงพลบอกว่าตนไปรับส่งพระแล้วเขาก็กลับมาที่บ้านตอนนั้นมีข่าวว่าหลานสาวหายตัวไปจึงมีการตามหาในหมู่บ้านแต่ยังไม่มีการขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟเพราะน้องตัวเล็กคิดว่าไม่น่าจะเดินขึ้นไปบนนั้นได้การตามหาแบ่งเป็นฝ่ายชายและฝ่ายหญิง คดีน้องชมพู่พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช หรือฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมั่นใจว่าตำรวจและพนักงานสอบสวนยังทำคดีนี้อยู่เพียงแต่เก็บเป็นความลับกำลังรวบรวมพยานหลักฐานมั่นใจว่าตำรวจ รู้ตัวคนร้ายหมดแล้ว เพียงแต่รอการรวบรวมพยานหลักฐานใหม่ที่จะออกหมายจับได้ คดีนี้ที่ล่าช้าตั้งแต่เริ่มแรกรู้สึกเสียดายเพราะรู้ผลการชันสูตรพลิกศพช้าไปถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืนศพมีรอยเหมือนถูกไม้ โดนตีที่แผ่นหลังจะทำให้หาตัวคนร้ายได้เร็วขึ้นเชื่อว่าจะจับคนร้ายได้แน่นอน ตำรวจสอบปากคำทั้งหมดต้องมีคนรู้เห็นกับคดีน้องชมพู่คดีนี้ต้องมีคนเกี่ยวข้องหลายคน ทำคนเดียวไม่ได้ พันตำรวจเอกสุรโชคกล่าว ทั้งนี้สำหรับคดีน้องชมพู่ตำรวจมีการเรียกชาวบ้านกกอกหลายคนเข้าให้ปากคำหลายครั้งเช่นนายวัชรินทร์หรือพ่อแบมสิบสองครั้งนายแอม พิษณุพรสิบครั้ง นางนรินทร์หรือป้าถอนสองครั้งรวมถึงนายม็อก พยานของลุงพลมากกว่าสองครั้ง หลังจากนั้นเมื่อลุงพลทราบเรื่องที่แม่น้องชมพู่สงสัยก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าแม่น้องชมพู่จะคิดแบบนี้กับตน จึงประกาศตัดญาติเรื่องราวเริ่มบานปลายเพราะต่างฝ่ายต่างแฉกันไปมาและเรื่องราวดังกล่าวมีชาวโซเชียลจำนวนมากเกรงว่าลุงพลจะโดนหมายจับและเชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำอย่างแน่นอนสำหรับคดีน้องชมพู่ ด้านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรอดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการ การปฏิรูปตำรวจ กล่าวผ่านสื่อว่า ตนมองว่าคดีน้องชมพู่นั้นผ่านมากว่าสามเดือนแล้วที่ตำรวจชุดทำงานอย่างเงียบเพราะคดีเดินต่อไปไม่ได้ จะจับใครก็ไม่ได้ เพราะหาหลักฐานแจ้งจับใครไม่ได้ จากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าจะแจ้งจับใครสักคนซึ่งการตรวจ ดี เอ็น เอ ก็คงไม่พบหลักฐานเพิ่มเติมเพราะถ้ามีหลักฐานก็คงออกหมายจับไปนานแล้วและคิดว่าไม่มีการค้นหาหลักฐานเพิ่มแล้ว คิดว่าอีกไม่นานตำรวจน่าจะถอดคดีเพราะมาถึงทางตันแล้วคดีน้องชมพู่หนุ่มกรรชัยแจงปมพบเส้นผมน้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นการเจอเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดในรถของลุงพลตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้เห็นแล้วจะอึ้งรอดูในชั้นศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงข่าวกรณีลุงพลนอกจากจะพูดเรื่องของคดีและข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหาสามข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแตนหรือทนายตั้มออกมาโต้ถึงเรื่องเส้นผม ในรถของลุงพลว่าเจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้นหนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบโดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถของลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโคตรอน ตรวจว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องได้พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่ามันตรวจได้หมดตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมาสามสิบหกเส้นหนึ่งหรือสองในนั้น ไปอยู่ในรถลุงพลคือหนึ่งในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขนอีกสามเส้น ที่พบที่ตัวน้องชมพู่เจอผมที่ขาดไปแล้วไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย ดี เอ็น เอ ฝั่งแม่น้องชมพู่และเจอว่าเป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ หนุ่มกรรชัยกล่าวตอนหนึ่งด้วยว่า ฟังแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย ฝั่งลุงพลก็มีโอกาสสู้ได้ เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่มองอีกมุมหนึ่งถ้าจะวิเคราะห์กันตรงๆเรื่องนี้ก็ปีกว่าแล้ว ความคิดส่วนตัวถ้าตำรวจจะจับแพะ สามถึงสี่ เดือนคงจับไปแล้ว แต่เรื่องนี้สังคมโจษจันกันถ้าตำรวจทำเรื่องนี้ออกมาผิดพลาดอายตำรวจคงไม่ยอมผมเชื่อว่า ตำรวจนั้น ไม่ยอมอายแน่กับเรื่องแบบนี้ในคดีนี้คดีน้องชมพู่ผู้การแต้มยันชัดไม่จับแพะชี้ลุงพลควรโดนข้อหาเพิ่ม กรณีศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ สี่สิบห้า ปีผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อายุ สาม ขวบตามหมายจับที่ ห้าสิบสามทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกสี่ ข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพ ที่ทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปทำให้คดีนี้กลายเป็นที่สนใจของสังคมขึ้นมาอีกครั้งซึ่งสุดท้ายถูกฝากขังที่สภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้า พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ให้สัมภาษณ์ออกทางรายการโหนกระแสที่มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร โดยได้ให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับคดีนี้การวิเคราะห์ไม่ได้ยากมากแต่สิ่งจำเป็น คือต้องหาหลักฐานประกอบสำนวนคดี ซึ่งหลักฐานต่างๆที่ทางตำรวจรวบรวมได้นั้นมีจำนวนหลายชิ้นมาก เพียงแต่ไม่ได้นำเสนอผ่านสื่อเท่านั้น เชื่อว่าคดีนี้ไม่ใช่การจับแพะอย่างแน่นอน เพราะมีหลักฐานที่ชัดเจน มีวิธีการที่มีความน่าเชื่อถือสูง รวมทั้งฝีมือของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดน่ะ เป็นทีมที่เก่งมาก ผมเคยร่วมงานกันมาแล้วทั้งหมด และอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ก็คือ การตรวจสอบทางนิติเวชที่ประเทศเรานั้นมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย การตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก เทียบเท่ากับทางญี่ปุ่น และอีกส่วนหนึ่งที่หลายคนมองว่าจับแพะ ยังยืนยันว่าไม่ใช่อย่างแน่นอน ที่ผ่านมาอาจจะมีบ้าง แต่เป็นเพียงการผิดพลาดจากหลักฐานซึ่งทางศาลไม่ฟัง ไม่เชื่อถือ ก็จะถูกปัดตก ทำให้การเชื่อมโยง หลักฐานทางคดีมีการคลาดเคลื่อน อีกทั้งการจับเท็จ เป็นความผิดร้ายแรงมาก จึงมั่นใจว่าคงไม่มีใครทำผิดแบบนี้ สำหรับด้านข้อหาสามข้อหา พลตำรวจตรีวิชัยเผยว่าเห็นด้วยกับทั้งสามข้อหา ยิ่งข้อหาแรก พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควรนั้น แม้ไม่มีหลักฐานประจักษ์พยานแต่สุดท้ายศพนั้นก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่นำไปสู่ความเชื่อมโยง เนื่องจากมีการนำน้องชมพู่ออกมาจากพ่อแม่โดยไม่บอกกล่าว ก็ต้องมีการแจ้งข้อหานี้ไว้ก่อน และสุดท้ายหลักฐานต่างๆถูกเชื่อมโยง เกี่ยวข้องกันทั้งหมด แม้จะไม่มีคนเห็นก็สามารถแจ้งข้อหาได้